สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกครับ มาดูกันครับว่าข้อความครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อพระพิฆเนศครับ มีข้อความมี message อะไรที่อยากจะบอกถึงตัวคุณครับใน สิ่ง ดีๆนะครับ หลังวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้ครับ ชาวราศี พิจิกครับไพ่ใบแรกมานะครับ Healing ครับ 36 ครับไพ่ใบนี้คือ Self Love ครับไพ่ใบนี้คือความรักครับ Healing เนี่ยคือ การแบบ เหมือนคุณ ได้มีโอกาสครับที่จะ ได้เติบโตจากความเจ็บปวดครับ จากความเสียใจหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นก็ได้ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นการที่คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือครับ ท่านนะครับมองดูคุณนะครับ เห็นถึง เขาเรียกว่า ความใส่ใจนะครับ เห็นถึง ความอ่อนโยนนะครับ ที่ท่านมีต่อคุณนะครับ ข้อความครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระพิฆเนศครับ มีข้อความอะไรส่งถึงชาวราศีพิจิกครับเนี่ยครับ Clear your energy ครับ คือผมให้ความรู้สึกว่า ท่านมองคุณจริงๆนะครับท่านดูเป็นห่วงคุณนะครับ ท่านดูอยากจะให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น มีอิสระจากความทุกข์ต่างๆนะครับ ท่านคอยแบบ ถ้าถามว่าในเชิงของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ การที่เขา support เรา เหมือนคุณลองจินตนาการดูก็ได้นะครับ ว่าเปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในมุมมองมิติ ที่เขามองเรา เราอาจจะเป็นมดก็ได้ เหมือนที่เรามองมด คุณอาจจะช่วยมดได้แค่ บางสิ่งบางอย่างใช่ไหมครับ แบบ ที่คุณลองผมเคยลองเล่นแบบเอามือไปขีด ทางที่มดเดินนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทางนะครับ นั่นแหละครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อาจจะทำได้แค่นั้น คือเขาแค่ช่วยให้เราเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางได้ แต่เขาไม่สามารถที่จะช่วยเราทั้งหมด เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลอะพลังงานในตัวคุณ free will เจตจำนงอิสระต่างๆ มันอยู่ในตัวคุณหมดเลยนะครับ ดังนั้นเขาแค่ทำได้แค่ในสิ่งที่พลังงานเขาสามารถทำได้ครับ เขาแค่ช่วยเคลียร์อะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณแค่นั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่ คุณต้องทำต่อไปเลยก็คือ ทำชีวิตของตัวคุณครับ ในมิติของการเป็นมนุษย์เนี่ย แบบไหนให้คุณ มีความสุข แบบไหนให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าครับต่อโลกนี้คุณมี ความหมายต่อโลกนี้นะครับ ในลักษณะประมาณนั้น สิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศครับอาจจะบอกชาวราศีพิจิกครับ Guidance ครับเนี่ยครับผมรู้สึกว่าท่านนะครับ guidance แนะนำนะครับ สิ่งต่างๆให้กับคุณอยู่แล้วก็มีคำว่า joy ครับเป็นไพ่ที่ติดกันมาแล้วก็มี prosperity ครับ ท่านคอยดูคุณจริงๆนะครับอยู่กับคุณอยู่ตลอดเวลาครับในพลังงานความศรัทธานะครับของคุณการที่คุณร้องขอการช่วยเหลือนะครับการที่คุณเวลาไปไหนแล้วบอกให้ท่านคอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณเนี่ยท่านก็ไปนะครับผมรู้สึกว่า clear your energy เนี่ยท่านไปแน่นอนนะครับและไปเนี่ยบางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าองค์พ่อพระพิฆเนศอีกนะครับมีเยอะมากๆครับ ข้อความครับ message เนี่ยหมายเลข36เนี่ย healing นะครับแน่นอน healing นะครับมันคือการที่คุณแบบเห็นถึง ความรัก การเป็นตัวของตัวเองการเป็นจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ ผมรู้สึกว่านะครับในแต่ละวันที่คุณเจอ challenge น่ะมันทำให้คุณเติบโต ในทุกๆวันในทุกๆเดือนหรือในทุกๆปีนะครับหรือใน lifetime นี้ของคุณเนี่ย ทุกคนต้องเจอบททดสอบครับเป็นสิ่งที่จักรวาลส่งมานะครับเพื่ออะไรนะครับก็เพื่อให้คุณได้พบเจอกับเส้นทางที่มีความสุขเพื่อที่คุณจะได้พบเจอกับความเจริญเติบโตหรือเพื่อให้คุณได้ฝึกที่จะ connect ครับกับ message หรือข้อความครับกับจิตวิญญาณของตัวคุณ inner voice ภายในหรือเสียงภายในของตัวคุณนะครับเพื่อให้คุณอดทนนะครับในตัวคุณเองด้วยผมรู้สึกว่านะครับ ถ้าเรามองว่าบททดสอบหรืออุปสรรคเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แย่ครับมันก็จะเป็นเรื่องที่แย่สำหรับคุณเพราะว่าคุณคิดแบบนั้น แต่นะครับเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณสามารถ ผ่านมันไปได้คุณรู้สึกว่าความกลัวไม่สามารถทำอะไรคุณได้ครับ อุปสรรคต่างๆมันไม่ได้สามารถขวางกั้นคุณได้คุณก็จะเติบโตและได้ผลลัพธ์ของชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง prosperity มา joy มา ท่านกำลังจะบอกกับคุณครับว่าสิ่งดีๆในอนาคตเนี่ยมันมีอยู่สำหรับคุณนะครับคุณแค่ต้อง ผมรู้สึกว่าเหมือนท่านอยากให้คุณพัฒนาพลังงานของตัวคุณนะครับคือคุณไขว่คว้าความสำเร็จค้นหาความสุข จากเงินจากชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆได้แต่สิ่งที่คุณต้องทำเลยการเคลียร์ energy ภายในของตัวคุณการฝึกสมาธินะครับแล้วก็ ความรัก ไพ่ใบนี้คือความรัก healing มันไม่ได้เป็นแค่คุณ healing ตัวเองแต่มันเหมือนเป็นการแบ่งปันอะไรบางอย่างให้กับสังคมคุณมีความสามารถศักยภาพอะไรที่คุณสามารถช่วยเหลือสังคมได้ตามอาชีพตามความสามารถของแต่ละคนที่จะทำได้ครับโดยใช้พรสวรรค์หรือ talent นะครับที่คุณมีเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณนะครับ เกี่ยวกับธรรมชาติที่ทำให้ คนอื่นเขาหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆได้ แล้วก็ขอให้คุณเชื่อครับว่าในศักยภาพของคุณเนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะรอดปลอดภัยในทุกๆสถานการณ์ได้แน่นอน Clear your energy มันก็เปรียบเสมือนตัวคุณต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้ต้องอดทนก่อนนะครับ ถึงจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆ แต่แน่นอนครับในปัจจุบันเราสามารถพบเจอสิ่งดีๆได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องดิ้นรนต่อสู้ แล้วคุณได้บางสิ่งบางอย่างมาคุณถึงจะมีความสุข แต่คุณสามารถมีความสุขได้กับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในปัจจุบันลองดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่คุณมี แล้วคุณรู้สึกว่ามีความสุขโอเคครับในช่วงนี้ผมเห็นแบบ หลายๆคนนะครับก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่หรืออะไรต่างๆนะครับอันนี้ ผมรู้สึกว่ามันมีความอยากได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวผมเราก็อยากได้เหมือนกันนี่ แต่พอมานั่งดูนะครับโทรศัพท์เครื่องนี้ของเราก็ อยู่กับเรานานแล้วมันก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ สามารถทำเงินให้ได้ด้วยนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่า นี่คือการฝึก ที่จะเอาชนะ ความอยาก เหมือนกันนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าการเห็นถึงสิ่งที่เรามีแล้วเรามีความสุขสิ่งที่เรามีในแต่ละวันในปัจจุบันของเราเรามีความสุขอ่ะมันคือวิธีหนึ่งในการ ให้คุณพัฒนาจิตวิญญาณของตัวคุณด้วยนะครับ มันสมัยนี้อะครับคนเราดูโซเชียลหรือเสพโซเชียลเนี่ยแล้วเอาตัวเราเองครับไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่นมันก็เลยทำให้คุณเป็นทุกข์นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย แน่นอนครับว่าถ้าคุณเคลียร์ตัวเองหรือหยุดเปรียบเทียบชีวิตคุณกับคนอื่นได้นะครับคุณจะมีความสุขในแบบของคุณมากเลยนะครับชาวราศีกรกฎ และนะครับเส้นทางของคุณเนี่ยจะมีสิ่งดีๆนะครับ Death ครับแน่นอน Healing มาแล้วก็มีคำว่า Death มามันคือการเปลี่ยนแปลงจริงๆ Healing มันคือการ change การเปลี่ยนแปลงมุมมองการเปลี่ยนแปลงหรือการที่บางคนอาจจะเจอสถานการณ์แย่ๆนะครับสถานการณ์หนักอะไรต่างๆความเศร้าโศกนะครับแต่ Death ในใบนี้มามันคือ second change คือการเปลี่ยนแปลงแล้วครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศบอกกับคุณนะครับคือหลังวันที่14กุมภาพันธ์นี้เนี่ยแน่นอนมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการเติบโตมันอาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงของสถานการณ์นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงของตัวคุณมุมมองโลกภายในความคิดความรักในตัวเองหรือพลังงานของความรักเนี่ยจะเปลี่ยนคุณนะครับ องค์พ่อพระพิฆเนศครับมีอะไรอยากจะบอกชาวราศี พิจิกครับ Strength ครับ จงอดทนครับมาอยู่ในตำแหน่ง Clear Your Energy เลยนะครับจงอดทนครับจงอ่อนโยนกับตัวเองครับคือ รักตัวเองบ้างนะครับ คือ ผมต้องบอกว่าคุณอาจจะไขว่คว้าความสำเร็จ หรือคุณอาจจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือมีเรื่องอะไรต่างๆ ให้คุณแบบคิดแล้วทุกข์ใจ แต่จงอ่อนโยนกับตัวเองนะครับ การอ่อนโยนกับตัวเองเนี่ยคือการให้สิ่งดีๆกับตัวเองบ้าง บางคนไม่รักตัวเองเลยนะครับ เอาความรักหรือเอาพลังงานความรักของคุณเนี่ยไปผูกติดกับคู่รัก ไปผูกติดกับคนอื่น ไปผูกความสุขของตัวเอง ไปผูกติดกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยลองกลับมา คุยกับตัวเอง กลับมา ให้ความรักกับจิตวิญญาณของตัวเองบ้างนะครับ อะไรแบบนั้น ในวันที่คุณท้อใจครับ ในวันที่คุณทุกข์ใจ ถึงแม้ว่าคุณจะได้กำลังใจจากโอเค จากไพ่นะครับ จากเพื่อน คำปรึกษาจากคนอื่น ใดๆก็ตาม แต่สิ่งที่คุณควร ให้กำลังใจมากที่สุด หรือพลังงานที่แท้จริงที่สุดคือการที่คุณได้คุยกับตัวเอง หรือการที่คุณให้กำลังใจตัวเองได้ แล้วก็ลุยต่อลุกขึ้นสู้ต่อนะครับ สิ่งที่องค์พระพิฆเนศครับ อยากจะบอกกับชาวราศี พิจิกครับ Ace of Wands นะครับเนี่ยแหละครับท่าน guidance คุณนะครับ guidance มากับ Ace of Wands ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยนั่นคือทิศทางครับ มันมี message แล้วนะครับที่ท่านกำลังบอกคุณ ผมไม่แน่ใจหรอกครับว่ามันคือ message อะไร แต่ผมเชื่อว่าในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยกับ Ace of Wands มันมีเสียง มันมีทราย มันมีสัญญาณ มันมี message ส่งถึงชาวราศีพิจิกอยู่แล้วครับว่าคุณต้องทำอย่างไร คุณรู้อยู่แล้วครับว่าคุณต้องเคลียร์พลังงาน คุณต้องจัดการพลังงาน คุณต้องรักตัวเองนะครับ แต่บางคนก็ทำไม่ได้ครับ บางคนก็หลุดครับไปคิดมาก ไปคิดเยอะวิตกกังวล บางคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องมีความสุข เราต้องอยู่ในคลื่นดีๆนะครับ เราต้องแบบพาตัวเอง เราต้องพัฒนาตัวเองต่างๆ แต่เวลาเจอสถานการณ์แย่ๆนะครับ เจอความคิดมากต่างๆ คุณก็หลุดได้ ดังนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะบอก ลองมีสติครับ แล้วคุณจะเห็นแสงสว่าง หรือคุณจะเห็น ข้อความ message นะว่า มันคืออะไร คุณต้องไปต่อในทิศทางไหนนะครับต่างๆ หรือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณครับ ทิศทางชีวิตของคุณ คุณได้รับโอกาส Ace of Wands คือโอกาส ดังนั้นโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆ ถ้าหลังวันที่ 14 กุมภาพันธ์แล้วชาวราศี พิจิกครับ คุณมีโอกาสอะไรเกี่ยวกับงานนะครับ เกี่ยวกับแบบทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย ให้คุณรับไว้เลยครับ คุณอาจจะทำได้หรือไม่ได้ก็ตามนะครับ ให้คุณรับไว้ก่อนครับ แล้วก็ค่อยไปเรียนรู้ค่อยไปพัฒนานะครับ สิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศครับ อยากจะบอกกับชาวราศีพิจิกครับ เนี่ยครับ Three of Swords ครับ ผมไม่รู้ครับว่าคุณ ไม่มีความสุขในชีวิตเรื่องอะไร บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ บางคนเป็นการที่แบบคุณเปรียบเทียบตัวเอง ไม่รักตัวเอง ไม่ดูแลตัวเองเลย แต่ท่านอยากจะให้คุณรักตัวเองนะครับ ไม่ว่าอะไรที่มันเป็นความเศร้าใจ มันเป็นความเสียใจ มันคือ สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นนะครับสำหรับคุณ มันถึงเวลาที่คุณต้อง ยังไงดี ถึงเวลาที่คุณต้องดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ อยากให้คุณได้รู้ครับว่าในทุกๆจังหวะชีวิตที่คุณเดินไป ถึงแม้ว่าคุณจะมีความสุข ถึงแม้ว่าคุณจะพัฒนาตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณจะเห็นสิ่งดีๆแล้ว แต่มันก็จะมีสถานการณ์เหตุการณ์ที่ เป็นในด้านที่ไม่ได้ดั่งใจคุณอยู่แล้ว ดังนั้นการเรียนรู้นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่สามารถเป็นในแบบที่คุณอยากจะให้เป็นได้เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ prosperity ครับคุณเจอ challenge เรื่องงานนะครับเรื่องชีวิตแน่นอนก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จ prosperity คือความเจริญรุ่งเรืองคือตำแหน่งลาภยศสรรเสริญคือหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆคุณต้อง พัฒนาตัวเองนะครับหรือต้องแข่งกับตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า ก่อนที่คุณจะเปิดรับความอุดมสมบูรณ์นะครับการเคลียร์พลังงานของตัวคุณนะครับให้อยู่ในพลังงานที่ดีนั้นเนี่ย คือสิ่งจำเป็นสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับมาดูกันครับองค์พระพิฆเนศครับอยากจะบอกอะไรกับคุณหลังวันที่14กุมภานี้นะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแบบอาจจะ ใครที่คิดอะไรไม่ดีกับคุณต่างๆเนี่ยก็อาจจะแพ้ภัยไปนะครับมันคือช่วงเวลาของการที่คุณได้นั่งนะครับหรือรีแลกซ์หรือชิลแล้วนะครับในลักษณะประมาณนี้ สิ่งที่องค์พระพิฆเนศครับอยากจะบอกกับคุณ Rebirth ครับ Renew yourself give light to your dream create a new reality ครับมันถึงเวลาต้อง สร้างชีวิตใหม่แล้วนะครับ ถึงเวลาต้องอัปเกรดพลังงานของตัวเองใหม่แล้วนะครับคุณได้โอกาสแล้วนะครับ Rebirth อาจจะเป็นโอกาสนะครับที่เข้ามาหาคุณแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย การเจริญเติบโตในตำแหน่งในงานในธุรกิจของคุณมันมาพร้อมกับ ไพ่ที่เกี่ยวกับการแข่งขันนะครับเกี่ยวกับ ความอดทนนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับกับคนอื่นแข่งขันกับคนอื่นนะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องแข่งขันเลยนะครับแข่งขันกับตัวเอง สิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศครับอยากจะบอกสำหรับชาวราศีพิจิกครับ ข้อความ message นะครับที่องค์พ่อพระพิฆเนศอยากจะบอกกับชาวราศีพิจิกครับ Innocent ครับ take time to pray nurture your inner self live with a childlike sense of wonder ครับท่านอยากให้คุณกลับไปเป็นเด็กครับ แค่นั้นเลย สนุกครับวันไหนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันเครียดละพาตัวเองออกไปเต้นครับ เต้นในห้องก็ได้นะครับร้องเพลงสนุกครับยิ้มแย้มนะครับคือหัวเราะร่าเริงบ้างนะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านอยากจะเห็นคุณจอยกับชีวิตบ้างนะครับคือ ในวิกฤตการณ์นะครับของชีวิตหรือในเรื่องราวแย่ๆของชีวิตในแต่ละวันที่คุณอาจจะเจอ ลองยิ้มกับมันลองยิ้มกับปัญหาดูลองหัวเราะกับปัญหาดูนะครับคุณอาจจะพบอะไรบางอย่างนะครับที่แบบเฮ้ย เมื่อเรายิ้มเมื่อเราหัวเราะกับปัญหาหรือเมื่อเราแบบปล่อยวางความทุกข์ได้คุณจะเห็นครับว่า มันยังมีทางไปต่อค่อยๆหาทางค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆแก้ไปทีละนิดครับเดี๋ยวชีวิตของคุณก็จะเข้าร่องเข้ารอยเข้ารูปใช่ไหมครับแล้วความอุดมสมบูรณ์ความเจริญเติบโตครับหรือความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการมันก็จะแสดง ผลออกมานะครับก็อาจจะเป็นข้อความคำแมสเสจทั้งหมดประมาณนี้เลยชาวราศีพิจิกครับขอบคุณครับโอมศรีคเนสายะนมหะครับ